ดูละครซีรีส์ วาไรตี้ ซิตคอมฟรี โหลดได้แล้ววันนี้นะคะที่ App Store แล้วก็ Google Play หรือว่าสามารถดูผ่านเว็บไซต์ oneD ดอท เน็ต ก็ได้ค่ะ
ค่ะแม่คะอีกนิดนึงค่ะอยากเรื่องโต้งกับปลา
ค่ะ มาเลยเหรอคะ
เออ
มาเลย
<laughs> อย่างอย่างวันวันที่มันเป็นข่าวแม่อยู่ในเหตุการณ์แม่ทานโอมา
ค่ะค่ะ
แต่ดูเหมือนแม่จะรู้นะว่าจะถามอะไร
กาเสะกับเขาอยู่
นั่นเราเลือกรักมากเลยอะ
เลิ่กลั่ก
ตอนเนี้ย
เออ
ไม่แม่ก็แม่ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าจริง ๆ แล้วก็รักน้องทั้งสองคนเอาอย่างนี้ดีกว่าก็ก็ไม่ไม่ใช่แค่ว่าเออกับน้องชายนะก็จริงๆก็คือปรางก็คือน้องสาวพี่นานาอยู่แล้วนะคะแล้วก็คือเราเราเราเห็นเด็กสองคนนี้มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราก็รู้สึกแบบเป็นน้องอ่ะน้องจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆอ่ะเออ
ส่วน
อย่าง
ก็คือเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ใช่ไหมคะแบบ
ตัวก็แอบเสียดาย
ค่ะ ก็เป็นการตัดสินใจของทั้งคู่ แม่เองก็เราก็ต้องเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นผู้รับฟังแล้วก็บางทีอะไรที่เราออกความคิดเห็นได้บ้างเราก็พูดแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะในสุดท้ายแล้วเราก็ต้องให้เกียรติในการตัดสินใจของน้องทั้งสองคนเพราะว่ามันในสุดท้ายเขาต้องอยู่กันสองคนน่ะ
แล้ว ค่ะ
เขามีมาปรึกษาก่อนไหม
จริงๆแม่ให้ก็
ต้องต้องมาปรึกษาไหมคะ
คะก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะไร
ก็มีคุยบ้างค่ะมีคุยบ้าง
แล้วตอนตอนนี้ส
จริงแต่แต่ว่าหลายคนมองว่าโต้งอ่ะค่อนข้าง hurt มากกว่า
ใช่ กว่าปราง
ปางตรงนี้เราได้เห็นปฏิกิริยาตรงนั้นไหมครับ
สภาพหรือสภาพจิตใจตอนนี้เขา
น้องดีขึ้นไหม
คือนานาว่าอันเนี้ยเราจะไม่บอกว่าใครเฮิร์ตกว่าใคร
เป็นยังไงบ้าง ค่ะ
เอาเป็นว่าความรักเกิดมาทั้งสองคนแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยนานาว่าทั้งคู่ก็เสียใจทั้งคู่แหละ
ค่ะ
แต่ด้วยความที่เราเห็นเขามาตั้งแต่แรกเราอยาก รีไอ้ไอ้นะเชียร์เขากลับมา return ไหมเพราะหลายคนอยากให้เขากลับมา
มีแบบว่าเชื่อมสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ก็นานาว่าทุกคนรู้สึกใช่ไหมทุกคนก็เชียร์เพราะนั้นนานาก็รู้สึกไม่ต่างกับทุกคนหรอก
เออ เออ
แต่ว่าในสุดท้ายแล้วอะเราต้องเรียนรู้คำว่าการให้เกียรติการตัดสินใจของเขาทั้งสองคน
ค่ะ
เออ
ซึ่งซึ่งนานาว่าอันเนี้ยคือในสุดท้ายที่สุดแล้วอะอะไรที่เขา happy ที่สุดนั่นคือคำตอบ
อืม
อย่างอย่างทุกวันนี้เขายังมาพูดถึง
เสียดายเสียดายไหมคะเพราะเออเสียดายไหมคะเพราะว่าอย่างวันที่เขาขอแต่งงานเราก็เป็นแม่งานอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แน่ๆแหละนานาก็รู้สึกอยู่แล้วเสียดายอยู่แล้วนะคะเพราะว่าในสุดท้ายแล้วมันก็มันก็คือเราก็แค่เป็นเป็นเอ่อพี่เขาที่ที่ที่เราก็คอยให้กำลังใจผลการตัดสินใจเขาจะเป็นยังไงเราก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของเขาค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคนะอ่ะขอเรื่องร้านอีกทีหนึ่งสรุปแล้วคือยังไง
จบแล้ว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 
จบแล้วก็คือเคลียร์กับสถานที่ได้แล้วเราจะย้ายหรือเราไปหาที่ใหม่
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเราเองก็แค่ว่าจริงๆแล้วการ
ได้แล้ว
สาขาไหน
โพสต์ไปแค่นานาก็อยากจะบอกว่าวันนี้เราเราไม่เราอาจจะไม่ได้ต่อสัญญากับที่เดิมเผื่อใครมีที่ไหนที่สนใจอยากจะให้เราไปเราก็ยินดีมากกว่าแล้วก็หลังนั้นก็ได้มีการได้คุยกันกับที่เช่าเดิมแล้วก็มีการตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจากันอยู่ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่
อ่ะใช่แต่คิดว่าน่าจะเป็นที่เดิมแต่คิดว่าเดี๋ยวจะดูเรื่องของราคงราคาเรื่องของ sizing เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขาจะอัพราคาค่าเช่าขึ้นหรือยังไง
ก็อันนี้เป็นเป็นเรื่องของเขาเนี่ยนี่ดีกว่าเนาะเรื่องนานาเอาเป็นว่านานาก็
อ่า
happy ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น
จริงๆการ up ราคาแล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่มันได้รายได้ต่อเดือน
มันคุ้มไหมพี่
มัน
เราเรา
นานา
มันทดแทนบาดเจ็บ
เราบวกลบคูณหาร
ในแง่
ได้ไหม
แล้วยัง
ในแง่ของนักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยคะเราก็พยายามที่จะให้มันเหมาะสมแล้วเราไหว
ค่ะ
อืม
แค่นั้นแหละก็เหมือนแม่ค้าทั่วไปนะเนาะ
แล้วเราไหวไหมกับการที่เขาขึ้นราคา
แล้วเราไหวไหม
คือจะเอายังไงใช่ไหม <laughs> คือเอาจริงๆแล้วนานาว่ามันอยู่ที่เอ่อเขาขึ้นเราพอใจเราไหวเราก็ไหว
อ่า
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าเราไม่ไหวเราก็หาที่ใหม่
แต่ แต่ช่วงนี้อยู่ในช่วงตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมถ้าถ้าสมมติว่าตรงนั้นมันไปต่อไม่ได้เราจะเสียดายลูกค้าที่ตรงนั้นหรือว่ามันลูกค้มันเยอะไหมตรงบริเวณที่
อยู่ช่วงเจรจา เราคิดว่าเราคงอยู่บริเวณนั้นแหละตรงไหนสักที่หนึ่งแหละ
ตรงข้าม
เออ
ร้านเอแลนด์
เราก็อยู่ตรงนั้นแหละหรือไม่เราก็
ร้านเอแลนด์
หรือไม่เราก็อาจจะเดี๋ยวได้คุยกันกับกับที่เก่าว่าเขามีตรงไหนที่เราสามารถจะ fit in กับเราได้บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเปิดสาขาใหม่เพิ่มไหม
มีค่ะปีนี้ในวัดไซคัสก็กำลังจะขยับขยายเพิ่มนะคะ
ดีมากค่ะ
ทั้งหมดกี่สาขาแล้วคะตอนนี้พี่นานา
ตอนนี้มีอยู่ยี่สิบสามค่ะ
โอ้
จะจะเพิ่มอีกกี่สาขาปีนี้ครับ
ต้องเข้าตลาดหุ้นแล้วล่ะ
โอ้สาธุเลยค่ะคือจริง
เอาให้ถึงสามสิบไหมครับ
คือจริงๆแล้วนานาคิดว่า
อันนี้ตัดผมฟรี
มันมันอยู่ที่ความพร้อมของช่างเพราะจริงๆแล้วการจะเปิดสาขาหนึ่งสาขาเนี่ยมันการเปิดร้านไม่ยากนะคะแต่การที่จะหาช่างที่มีคุณภาพเนี่ยไม่ไม่ได้ง่ายตอนนี้
อ่า ไม่ยาก แต่หาช่างยาก
Never Say Cutz เองก็เลยเอ่อเปิดเป็น Academy เอาก็ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยแล้วกันนะคะเผื่อใครอยากจะเป็นช่างของ Never Say Cutz ต้องเน้นว่าเป็นช่างของ Never Say Cutz นะคะเรามีโรงเรียนที่จะสอนและก็ train คุณตั้งแต่คุณทำอะไรไม่เป็นเลยหรืออาจจะมีประสบการณ์มาบ้างก็ยินดี
มาเรียน
นะคะซึ่ง
ก็คืออยากให้มันเป็น pattern เดียวกันเป็นมาตรฐาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางทีแบบช่างเราเองอยากจะกลับเข้าไป Academy เพื่อไปเหมือนกับไปเรียนเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็มีที่ไว้ให้อย่างเงี้ยค่ะ
รับสมัครได้ที่ไหนคะ
ก็สมัครเข้ามาได้เลยนะคะที่ ไลน์ at never say cut ค่ะนี
ขอบคุณค่ะพี่นา
่ <laughs>